เรามาดูการปลด Gmail ของแท็บเล็ต A7 lite Wi-Fi กัน ตัวนี้เป็น T220 นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอ T225 ตัวนี้เป็น T220 นะ วิธีการปลดก็อาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ โอเค ทีนี้ ในการที่เราจะปลดล็อกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปลดอยู่ 2 วิธีด้วยกัน วิธีหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองปลดผ่านโหมด Odin นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้โปรแกรมมีรายชื่อให้เราเลือกใช้งานนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดของการปลดผ่านแบบโหมด Odin เนี่ย ถ้าอัปเดตเกิน ปี 2023 แล้วมันจะปลดไม่ผ่านนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมเข้าโหมด Odin เรียบร้อย นะครับ ใช้โปรแกรมสั่งเข้าโหมด Odin โอเค ทีนี้เราก็เข้าโปรแกรม Unlock Tool ครับ พอเข้ามาที่โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยเราไปที่หมวดของ Samsung นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ทำการ ไปที่หมวดของ Odin นะ ลอง read รายละเอียดเครื่องก่อนนะครับ เพื่อเช็คว่าตรงรุ่นไหมนะครับ ตอนนี้เห็นไหมเป็น T220 นะครับ ส่วนใหญ่ท่านจะเจอ 225 นะ ผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะ รุ่นนี้ นะครับ ปกติจะเป็น T225 เราก็พิมพ์ค้นหาในช่องค้นหาของ Samsung นะครับ T220 ปรากฏว่ามีรุ่นให้เลือกนะครับ เป็น A7 lite Wi-Fi ลองสั่งผ่านโหมด Odin ลองดูว่าจะผ่านไหมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอให้โปรแกรมวิ่งนะครับ มันจะทำให้ มือถือกระพริบไปมานะครับ หลักการของโหมดนี้ก็คือมันจะทำการแฟลชไฟล์ทับนะครับ เพื่อแก้ แต่ถ้าเครื่องรุ่นใหม่เนี่ย มันจะถูกปิดพอร์ตถูกปิดการอัปเดตนะครับ ถูกปิดการ downgrade อะนะครับ ถ้าไม่ได้มันจะขึ้น fail แบบนี้ ถ้า fail แบบนี้ทำไงทีนี้ เราจะต้องทำการปลดอีกแบบหนึ่งนะครับ โดยการปลดผ่านโหมด MediaTek วิธีการเราไปเลือกโหมด BOM แทนนะครับ จากนั้นเลือก Erase FRP มือถือเรานะครับ หรือแท็บเล็ตปิดเครื่องให้สนิท กดเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้แล้วเสียบสายครับ จะโผล่พอร์ต MediaTek ขึ้นมารุ่นนี้สามารถปลดผ่านโหมดนี้ได้นะครับ วิ่งละ พอวิ่งเสร็จเรียบร้อยก็ผ่านเรียบร้อยเห็นไหม นะครับ โอเค นะครับ ท่านไหนที่เจอปัญหาที่ปลดไม่ผ่านก็ลองใช้วิธีนี้ตามนี้ดูนะครับ แต่ก่อนก็ลองใช้โหมด Odin ก่อนนะครับ โหมดแรกก่อน พอโหมดแรกไม่ได้ค่อยมาโหมดนี้นะครับ โหมดนี้บางทีจะขึ้นยาก โอเค ตอนนี้ก็รอตัวแท็บเล็ตของเรา บูตเข้าสู่หน้าการตั้งค่า เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าเครื่องครับทีนี้ โอเค พอเครื่องขึ้นมาแล้วเราก็ทำการกดตั้งค่าปกติแล้วครับ ตัวนี้ไม่ต้องทำการเชื่อม Wi-Fi นะ ตัวไหนมีข้ามเลย พอดีเครื่องนี้มันจอมืดไปหน่อยนะครับ เจ้าของเครื่องส่งมาปลดรหัสปลด Gmail แล้วก็ทำการเปลี่ยนจอด้วย ตอนนี้กำลังสั่งจอให้อยู่นะครับเพราะว่าจอเนี่ยมันต้องสั่งตามเครื่องของรุ่นนะครับ ตอนนี้มือถือเยอะมากนะครับ จะไม่สามารถสต็อกอะไรได้นะ ต้องได้สั่งตามรุ่นให้ โอเค ตอนนี้ก็รอเครื่องบูตเข้ามา โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าใช้งานได้ละ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนonline หรือ Facebook อาจารย์สงกราณต์นะครับ ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็ทักสอบถามได้ครับทำให้ราคากันเองราคาช่างถ้าไม่มีโปรแกรมนะ ส่งมาทำก็คิดให้ราคาช่าง หรือถ้ามีคอมหรือโน้ตบุ๊กออนไลน์ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ